คุณรู้หรือไม่ครับถ้ากีตาร์ของคุณนะครับ action สูงเกินไปนะครับเวลาคุณเล่นนะครับมันก็จะทำให้นิ้วคุณล้านะครับเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับมาด้วยอาการสายสูงแบบปรี๊ดปรี๊ดนะครับเมื่อวัดจากเหรียญ10 แบบนี้นะครับสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็บริเวณทางด้านพิณนะครับมันมีความแบบมันไม่ลงนะครับลงมันกระเดิดแบบนี้นะครับก็ต้องขยายรูพิณสักนิดหนึ่งละกันนะครับ SR Music Shop สวัสดีครับผมนะครับวันนี้ผมอยู่กับกีตาร์โปร่งพาราเมาส์นะครับซึ่งมาด้วยอาการสายสูงอย่างที่ต้นคลิปได้ดูไปนะครับเวลากีตาร์มันสายสูงๆ action มันสูงๆเนี่ยบอกเลยเวลาคุณเล่นไปนานๆนิ้วคุณก็จะล้าพอล้าไปคุณก็ไม่อยากจะเล่นเพราะว่ามันเล่นแล้วมันก็กดยากจับคอร์ดยากกดยากเนาะใครอยากจะเล่นนะครับแล้วเวลาเล่นมันก็รู้สึกมันไม่เพราะนะครับมันไม่เพราะแล้วก็พอมันเล่นยากมันก็จะหงุดหงิดเนาะเพราะฉะนั้นนะครับท่านใดนะครับที่กีตาร์ action สูงๆสายสูงๆครับส่งมาที่ร้านเราได้เลยนะครับเดี๋ยวร้านเราดูแลให้นะครับ SR Music Shop ยินดีให้บริการนะครับ touching สูงเพียงเหรียญ10 เท่านั้นนะครับเล่นง่ายสบายนิ้วแน่นอนครับผม